เหรอ
บางโพสาม
ได้อะไรไปใช้อะไรใช้อาวุธอะไร
ปืน ปืนบีบีกัน
ปืนบีบีกันแล้วปืนบีบีกันอยู่ไหน
อยู่
ให้ตำรวจไปยังแล้วได้อะไรไปไว้
ไอ้โน้ตบุ๊กเงินสด
ผู้เสียหายเป็นผู้ชาย โน้ตบุ๊กเงินสดเท่าไหร่วะ
เงินสดพันห้า
แล้วมึงใช้อะไรเป็นพาหนะ แล้วคลิกตอนนี้อยู่ไหน ตำรวจยึดมาแล้ว
เดี๋ยวเคสนึง
แล้วเฮ้ยโน้ตบุ๊กอ่ะ ได้ไหม ได้ที่ไหน
ที่ ห้อง ห้องพักมันนะห้องที่จับได้
มึงจะไปทำ
ไม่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 เอาข้างหน้าขึ้นนะ แต่ว่า ข้างหน้าขึ้นดีกว่า มันบังป้ายเอาไว้นู่นได้ไหมครับ หมวกกันน็อก
เรื่องแรกคือชิงทรัพย์ นะครับ ชิงทรัพย์
บังป้ายบัง ป้ายป้ายออกได้
สน.บางโพ นะครับ แก๊งนี้เขาเรียกแก๊งมะมะเดี่ยวเมืองนนท์ ประชาสัมพันธ์ที่เหลือให้มามอบตัวซะ นะครับ ก็เท็จจริงติดคุกติดตารางมางั้นน่ะเดี๋ยวรายละเอียดนะผมจะแจกใบแถลงให้แล้วกัน เพราะว่าพี่นะครับครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกมาได้ปีหนึ่งนะติดปีสี่ใช่ไหม ปีสี่เดือน นะครับเพิ่งออกคุกมาหลังจากออกคุกมาก็ทำมาหากินอยู่สักพักหนึ่ง แล้วบอกไม่ไหว ไปหากินทาง ใช้แรงงานเหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยใช้วิธีการ ตะเวนลักรถนะ ตะเวนลักทรัพย์ ในวันเกิดเหตุในวันที่สิบหกเมษายน นะครับเวลาออกล่าเหยื่อตอนตีสามใช่ไหม ขี่รถมอเตอร์ไซค์คลิกเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตะเวนล่าเหยื่อก็ไปในท้องที่สน.ประชาชื่นเจอรถยนต์จอดอยู่ที่พี่เคยเจอแล้วใช่ไหม จอดอยู่เอาของมีค่าไว้ในรถมีโน้ตบุ๊ก ไม่เห็นเออเนี่ยส่องเข้าไปในรถ พอเห็นมีโน้ตบุ๊กก็เลยใช้ไขควง งัดกระจกก่อนใช่ไหมให้มันร้าวหลังจากนั้นก็ใช้ยังไง ใช้อะไรทุบ
หินครับ
ใช้หินทุบ ถามว่าถ้าไม่งัดให้ร้าว แล้วจะทุบยากไหมบอกยากหมอนี่ก็หมอนี่ก็เลยถือโอกาสใช้ยังไง
บีบีกัน
อันนี้ป่ะ กระบอกนี้ไม่ใช่ของจริงนะสิ่งเทียมอาวุธปืนตามภาษากฎหมายเรียกสิ่งเทียมหรือบีบีกัน ทำยังไงอาจี้ให้ดูดิจี้ยังไง โชว์ยังไงลุกขึ้นเลยอ่ะลุกขึ้นโชว์หน่อย ผู้สื่อข่าวชอบดูความตื่นเต้น โชว์อย่างนี้นะแล้วบอกกับเหยื่อว่าไง
หยุดครับ
บอกบอกตามที่พูดอ่ะ
บอกให้หยุดครับ
แล้วเขาทำไง หยุดแล้วทำไง
ก็ให้ส่งตังมา
ส่งตังมานะครับก็ได้เงินพันห้าแล้วก็ไอ ไอแพด ก็บอกไออันนี้อีกอันหนึ่ง หลังเกิดเหตุก็ ผู้เสียหายก็ใช้วิธีการมารีบรับแจ้ง
ครับไปตรวจไปพบแล้วก็
ไปติดตามได้ตัวที่บ้านพร้อมของกลางแล้วก็มีนายอีกคนหนึ่งนายจรัญหรือเตยใช่ไหมแล้วก็อีกคนก็คือนายอ้อ วงแทน ส่วนที่เหลือโดดน้ำหนีใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะเร่งไล่ล่าติดตามจะมีอะไรพูดสักหน่อยให้พี่น้องประชาชนได้ไหม
ผมผม ผมทำไปแล้วผมไม่ไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ตั้งใจ
ผมไม่เคยทำร้ายเจ้าทุกข์เลยแม้แต่คนเดียวครับ
ดีมาก
เขาขับตามหลังผมมาผมขับชิดซ้ายครับแล้วเขาเปิดไฟสูงเพราะไฟเขาเป็นซีนอนผมแสบตาก็เลยขับชะลอให้เขาเพื่อแซงพอเขา ตีคู่มากับผม เขา เขาบอกว่าเขา กวักมือเรียกผมเหมือนจะถามทางผมก็ชะลอให้เขาปรากฏว่าเขาควักปืนออกจากกระเป๋าแล้วก็บอกว่าถ้าไม่หยุดผมยิงนะ แล้วเขาก็บอกว่าส่งของมีค่ามาให้หมด ผมก็บอกว่า มีขอตังค์เอาเอาตังค์ไปได้ไหมเพราะว่าขอกระเป๋าไว้เพราะขี้เกียจไปทำกระเป๋าใหม่ผมก็ให้ตังค์เขาไปปุ๊บแล้วเห็นกระเป๋าสะพายผู้ชายครับในนั้นมันมี iPad อยู่เขาบอกในกระเป๋ามันมีอะไรบอก มี iPad เขาบอกว่างั้นเอามาบอกว่าขอไว้ได้ไหมเขาเขาจะเอาไปอีกผมก็เลยต้องให้เขาไปแล้วเขาก็จะเอาโทรศัพท์มือถือผมแล้วผมก็เป็นคนไม่ชอบพกโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้โทรศัพท์ผมไป จากนั้นผม ตีขับรถตรงนั้นมันอีกประมาณสิบเมตรยี่สิบเมตรยูเทิร์นยูเทิร์นเพื่อจะเข้าแม็กแวลูครับก็เลย ผมเข้าแม็กแวลูเขาตีประกบผม ผมถ้าผมขับกลับหอผมผมรู้แน่ๆว่าจะต้องเกิดอันตรายกับผมผมก็เลยต้องเลี้ยวเข้าเพื่อแม็กแวลูเพื่อจะ ขอความช่วยเหลือ ปรากฏว่าตอนนั้นโชคดีมากครับที่เจอพี่สายตรวจนอกเครื่องแบบครับเขา เขาประสานงานตามผู้กองให้ผม ทำให้คดีแบบไม่ต้องไปโรงพักครับทำให้แบบสามารถไปตามคนร้ายได้เลยครับเป็นของคืนโดยเวลา
สิบครั้งเอง แค่สิบครั้งนะก็เดี๋ยวจะขยายผลเราทำผิดรับผิดนะลูกผู้ชายนะครับโอเคครับเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณทางกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด หนึ่งหนึ่งใช่ไหมออกที่วิชาไม่ลงมา วิชาอยู่ข้างหลังเนี่ย ควบคุมลูกน้องได้ดีมากรวมทั้งผู้กำกับบางล่าติดตามนะครับจนกระทั่งพี่น้องทหารอีกคนอีกส่วนด้วยอ้าวเรื่องแรกจบ